บ้านอิ่มสุข ใครเป็นแฟนคลับน้องโจรินไม่ควรพลาด เตรียมดูเสน่ห์ปลายจวักได้เลย
ถึงเวลาโชว์เสน่ห์ปลายจวักแล้วนะคะ มีไหมคะ
นี่ค่ะ
สุดยอด ก่อนอื่นเลยถามค่ะ กินหรูหลักร้อยแปลว่าอะไร
เหมือนกินหรูแต่ว่าราคาย่อมเยาปะคะ
เก่งมากเลิศค่ะ ปรบมือค่ะ ปรบมือ ถูกต้องนะคะ และแน่นอนค่ะ เมนูกินหรูหลักร้อยวันนี้มีชื่อว่า
ปลาช่อนนึ่งน้ำพริกค่ะ
เล่นใหญ่กันมามากแล้วนะ <laughs> หน้าตาออกมาต้องต้องใหญ่เหมือนกันนะคะ
แน่นอนค่ะ
ต้องพิเศษนะคะ
หนูว่า perfect
อ่ะ เอาเป็นว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แล้วนะคะ งานนี้นะคะ
<laughs>
เราต้องทำสมาธิมากกับการทำเมนูนี้ ขอกำลังใจจากแฟนคลับหน่อยค่ะ
ค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
คือถูให้ทั่วเลย ถูให้ทั่วเลย
พอดีเคยเข้าครัวกับคุณแม่อยู่บ้างค่ะ ก็พอจะรู้เทคนิคการแบบทาหรือว่าการหมักอยู่บ้างค่ะ ก็เลยออกมาอย่างที่เห็นเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
<laughs>
ไหนดูสิคะผลงาน โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ
สำหรับการโขลกน้ำพริกก็เคยทำมาแล้วค่ะกับคุณแม่ที่บ้านค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็พอมีเบสิกเหมือนกันนะคะเนี่ยกับการโขลกน้ำพริกก็ชิลมากค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ว้าว สุดยอด อ่า โอ้โห ดูซิฝีมือใคร ดูสิคะ
หอมมากเลยค่ะ
โอ้โห เก่งมากค่ะ เก่งมาก
ค่ะ
เอาต่อเลย ต่อเลย จัดจานหรูนะคะ คุณจานหรูแล้วก็จัดที่ให้น้ำพริกขาด้วย
ไม่ อ๋อได้ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห สุดยอด เก่งมากค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในที่สุดน้องโจรินก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ และตอนนี้ได้เวลาชิมฝีมือตัวเองแล้วค่ะเอาเลยลุยเลยค่ะ
เย้ น่ากินมากเลยค่ะ ตักเลยนะคะ โอ้ เนื้องามขนาดเจ้า
โอ้ย เนื้องามขนาดเจ้าเมืองมาเลยนะคะ
<laughs>
มีดมก่อน มีดมก่อนด้วย
หอมมากเลยค่ะ
หอมนะเอาเลย
กินเลยนะคะ ภูมิใจกับเมนูนี้มากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ อันนี้พูดจากใจเลยนะคะเนี่ยมันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ก็ทุกคนอย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ น้องอ้ายก็จะมาโชว์ฝีมือในการทำกินหรูหลักร้อยของเรานะคะ กับเมนูที่มีชื่อว่า
แกงคั่วแซลมอนย่างไข่เค็มค่ะตื่นเต้นค่ะ
ว้าว
ตื่นเต้นมาก เวลาจะต้องทำอาหารทำอะไรอย่างเงี้ย ปกติก็เป็น feel feel เนี้ยค่ะ คล้ายๆเป็นลูกมือคุณแม่แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยทำแกงคั่วมาก่อนเลยค่ะ อันนี้คน
อ่า
คนเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ สวยงาม ดูสิคะท่าของ SIZZY คนกะทิ
ต้องเต้นด้วยไหม
นี่เขามีแต่แบบขูดมะพร้าวเขาจะขูดมะพร้าวแต่วันนี้
<laughs>
SIZZY จะแบบเคี่ยวกะทิอันนี้ทำท่าเคี่ยวกะทิฉบับตำนานเลยค่ะ
เคี่ยวกะทิ
เอาละค่ะ แตกมันแล้ว
แบบนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะ
นี่ ใช่แล้วลักษณะของกะทิแตกมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ
อืม อืม
อ
โอื้
ม
นี่ไม่เคยคั่วพริกแกงมาก่อนเลยค่ะพี่ปอ
อันนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะหอมมากเลยค่ะ
สุดยอด สุดยอด ปลาลงเลยแซลมอนลงเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เอาส่วนหนังลงนะคะถูกต้องเก่งมาก
โอ้ เสียงฟูฟ้าน่าทานมาก
<laughs>
อุ้ยตื่นเต้นน่ะ
ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่พอช่วยตรงนี้
<chuckles> อ่า เราจะรอดไหมนะ ชึบ
น
อ่า ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
ี่หนึ่งและหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงความสุขของเรา
อืม นี่ โอ้โหสวยมาก้
โอ นี่ โอเคค่ะ
อ่าท่านผู้ชมคะแฟนคลับทั้งหลาย
โอ้
น้องอ้ายชิมฝีมือตัวเองเลยหนึ่งสองสามอ้าม
อืม
เป็นไงล่ะคะ เต็มปากพูดไม่ได้สุดยอดอย่างเดียว
สุดยอดมากค่ะคือหนังหนังกรอบมากๆ
กรอบมาก เธอบรรยายซะจนวีรินทนไม่ไหว
<laughs> เรียกได้ว่าพึงพอใจในระดับ เอ่อ ห้าเต็มห้าเลยละกัน <chuckles>
น้องแฮนน่ามาทั้งทีเลยนะคะเราเตรียมเมนูสำหรับน้องแฮนน่าค่ะนั่นก็คือยำวุ้นเส้นแบบโบราณ
ต้องบอกเลยเป็นคนที่ชอบกินยำวุ้นเส้นมาก แต่ว่าไม่เคยกินแบบสูตรโบราณมาก่อน แล้วก็เป็นคนที่ทำไม่เป็นด้วย วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ทักษะเอาไปทำที่บ้านกินนะคะ
ว้าว วันนี้แหละค่ะบ้านอิ่มสุขจะทำให้น้องแฮนน่าและท่านผู้ชมได้เห็นว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะทุกอย่างเนรมิตได้ด้วยสองมือของเรานี่แหละค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมแล้วขอกำลังใจแฟนคลับเลย
ทุกคนคะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะเต็มที่ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆกิน
และที่สำคัญรสชาติต้องแบบสุดยอดแซ่บเลยใช่ไหมแซ่บ
ต้องแซ่บแน่นอนนะคะ
อ่าต้องแซ่บแน่นอนเราจะจัดการกับหมูสับค่ะวิธีจัดการง่ายมากอ่าเดี๋ยวพาน้องแฮนน่าทำเลยนะคะนี่ค่ะมอบ
อืม
อาวุธไว้ให้ โอ้โหน้องถอยห่างมากค่ะ
กลัวมันกระเด็น
กลัวกระเด็นนี่คือปัญหาของคนที่ไม่ค่อยเข้าครัวนะก็จะกลัวไว้ก่อน แล้วนี่ค่ะเราจะยีแบบนี้เลยนะคะ
สนุกมากค่ะ แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วมาก เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะยาก แต่ว่าพอได้มาทำจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันง่ายดีค่ะ
เก่งมากค่ะ เก่งมาก ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาเติมเครื่องยำกันเลยนะคะ ก็คือหอมแดงซอย และถั่วลิสงนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ
โอ้ยไม่ ไม่ทานได้ไหมคะ
อ้าว
ไม่ทานได้ไหมคะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
หนูแพ้กุ้งค่ะ หนูแพ้กุ้งค่ะ กินกุ้งไม่ได้
อ้าว เป็นเรื่องแล้วล่ะสิคะ เมื่อสาวแฮนน่ากินกุ้งไม่ได้ จะทำยังไงต่อล่ะทีเนี้ย
งั้นไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าน้องแฮนน่าแพ้ไม่ต้องใส่ได้ แต่สำหรับท่านผู้ชมนะคะ สูตรนี้ใส่กุ้งแห้งด้วยจะสุดยอดเลยนะคะ จากนั้นก็คือพริกขี้หนูนะคะ ซึ่งหั่นซอยเรียบร้อย นี่ค่ะ ขึ้นช่ายหอมๆ
ขึ้นช่าย เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว หน้าตาน่ากิน อ่าสวยงาม
อ่านี่เสร็จแล้วค่ะ
ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ
พี่ปอพอนะคะ
พี่อะพร้อมมากเลยค่ะ นี่น้ำยาใหญ่แล้วค่ะ
หนูจะดึงแล้วนะคะ
อ๋อดึงเลยค่ะ ดึงเลย
ว้า
ว้าวและนี่คือความสำเร็จของน้องแฮนน่านะคะ
ว
กับการเข้าครัวครั้งแรก กินหรูหลักร้อยของเรา ยำวุ้นเส้นแบบโบราณค่ะ
อ
อื
มวุ้นเส้นแบบเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ
ม นะ
อืม อร่อยมากค่ะ รสชาติที่ได้ทานนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆ ปกติเป็นคนที่ชอบกินของเผ็ดของแซ่บอยู่แล้ว วันนี้ได้กินยำวุ้นเส้นก็ยิ่งรู้สึกว่าอร่อยมากค่ะ